สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้องลาว พี่น้อง กัมพูชาและ พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเราและพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็ผมจะมีข่าวสองประเด็นนะครับ มาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็กองกำลัง พิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ ในรัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับได้เข้าปะทะกับกองทัพกบฏมีนองหลายอีกนะครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ กองกำลัง สหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ครับได้ปะทะกับกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า บี จี เอฟ นะครับ ทางฝ่ายของ บี จี เอฟ ได้บาดเจ็บล้มตาย ไปหลายคนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ กองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ ที่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ วันนี้นะครับเวลา ประมาณ สี่นาฬิกานะครับ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับ เข้าไปปะทะกับตำรวจของพม่านะครับ ที่ ว่าน ผักนะครับ ก็อยู่ชายแดนรัฐฉานและกะเหรี่ยงแรงนะครับ จากการสู้รบ ที่เกิดขึ้นกับตำรวจพม่านะครับ ก็ยังมีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตทางสองฝั่งนะครับ ทางฝั่งของกำลัง พี ดี เอฟ และ กองกำลังของกบฏ มินออนไลน์นะครับ การสู้รบกันตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกานะครับ และ มีรายงานข่าวมาว่านะครับ ทาง กองกำลังของกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็เลย ใช้ปืนนะครับยิงใส่พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาหน้าหลานนะครับ ก็ทำให้ ผู้หญิงและผู้ชายนะครับ มาด้วยกันสองคนนะครับ ผู้ชายได้เสียชีวิตไปนะครับ และผู้หญิงได้รับบาดเจ็บนะครับ ใน พื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแรงนะครับ วันนี้ก็สถานการณ์ค่อนข้างจะตึงเครียดนะครับ เนื่องจาก การสู้รบ กันมาติดต่อหลายวันนะครับ ระหว่างกองกำลัง พี ดี เอฟ และ กองกำลังของกบฏมินออนไลน์นะครับ ต่อมาเวลาประมาณ ห้านาฬิกานะครับ กองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับได้เข้าไป ปะทะกับกองกำลังกบฏมินออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่มีรายงาน ความเสียหายแต่อย่างไรนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ เวลาตอนเช้านะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ และกองกำลัง กองทัพของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับก็เลย ปะทะกันไปครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับเมื่อวานมีทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ ไล่เสียชีวิตไปสองคนนะครับและ ฝั่งของ พี ดี เอฟ ก็ไล่ทำร้ายนะครับรถถังของกบฏมินอ่องหล่ายไปสองคันนะครับเมื่อวานนี้นะครับ แต่เหตุการณ์ปะทะกันวันนี้นะครับยังไม่มี รายงานหรือว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตของทั้งสองกลุ่มนะครับแต่ที่แน่ๆมีพี่น้องประชาชน ผู้ที่ไม่มีความผิดอะไรนะครับถูกทางลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับก็เอาปืนยิงใส่พี่น้องประชาชน ที่สัญจรไปมานะครับโดยไม่มีความผิดอะไรนะครับ ผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนนะครับผู้ชาย ได้ตายไปหนึ่งคนนะครับส่วนผู้หญิงก็ได้รับบาดเจ็บนะครับตอนนี้ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับในรัฐกะเหรี่ยงแรงครับพี่น้องก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับพี่น้อง ประชาชนผู้ที่ บริสุทธิ์นะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การสู้รบนะครับ มันโหดร้ายป่าเถื่อนมากนะครับทางลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับวันนี้ มันบ้าไปแล้วนะครับเห็นใครผ่านไปมา ก็เอาปืนยิงใส่นะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชน ที่ผ่านไปมานะครับได้ เสียชีวิตไปสองคนนะครับก็น่าเศร้าใจนะครับ ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงแรงหรือว่ากองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ นะครับก็สู้ต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่ยอมแพ้นะครับวันหน้า เราต้องชนะมินอ่องหล่ายแน่นอนครับแม้วันนี้เรายังไม่ชนะแต่ก็ ถือว่าเราชนะไประดับหนึ่งนะครับยังไม่ชนะแบบขาดลอยหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับก็สู้ต่อไปนะครับพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงแรงนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับนะครับเรามาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อเลยนะครับ กองกำลังสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ เข้าถล่มนะครับกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับ ทางฝั่งของ พี ซี เอฟ ไล่บาดเจ็บล้มตายไปหลายคนครับพี่น้อง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ทางกองกำลังสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ครับกองร้อยที่หนึ่งศูนย์สองนะครับร่วม ร่วมกันนะครับกับกองกำลัง ทั้งสองกลุ่มนะครับ เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ นะครับร่วมกันเข้าถล่ม กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับ กองกำลังพิทักษ์พิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับ อยู่รับใช้ กบฏมินอ่องหล่ายหรือว่าเป็น แนวหน้าให้กับกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ จากการสู้รบกันที่เกิดขึ้นใน เมืองโลโตนะครับและ โลโพนะครับ อยู่ใน รัฐกะเหรี่ยงนะครับ ทั้งสองกลุ่มไล่ปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับทางฝั่งกองกำลังสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับ ทางฝั่งของ พี ซี เอฟ ไล่ตายไป สองคนครับและไล่รับบาดเจ็บไปเก้าคนนะครับ นอกจากนั้นไล่หนีไป และไปโลนกับกับหลักระเบิด ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนนะครับสรุปแล้วก็ประมาณสิบสามคนนะครับ ตายไปสอง แล้วก็ไล่รับบาดเจ็บอีกเก้านะครับแล้วก็ ไปเหยียบกับหลักระเบิดของ กองกำลังสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ที่กับวางกับหลักระเบิดไว้นะครับก็เลยรับบาดเจ็บอีก สองนะครับสรุปทั้งหมดบาดเจ็บไปสิบเอ็ดคนนะครับและไล่ตายไปสองนะครับกองกำลัง พิทักษ์ชายแดนของหม่องซิตู่นะครับ กองกำลังหม่องซิตู่กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับมีฐานที่มั่นอยู่ที่เมืองเมียวดีนะครับ ตรงข้ามกับประเทศไทย นี่เองครับ หม่องซิตู่ก็มีผลประโยชน์ร่วมกับกองกำลังของกบฏมินอ่องหล่ายหลายอย่างนะครับทางหม่องซิตู่นะครับ ก็เลย ยอมรับใช้กบฏมินอ่องหล่ายและมาสู้รบกับ คนชาติเดียวกันนั่นเองครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นกันครับ กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับอยู่ที่ ว่านกอโลนะครับ ยิง ปืนใหญ่นะครับเข้ามาในหมู่บ้าน ปาลอนะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ กองทัพพม่านะครับที่อยู่ที่ ว่านตอโขนะครับก็ยิงปืนใหญ่นะครับเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงนะครับแต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างไรครับก็รอรายงานข่าวที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเวลาตอนเช้านะครับเวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ ได้เข้าไปปะทะกับ กองทัพของกบฏมินอ่องหล่ายอีกครั้งหนึ่งครับทำให้ทาง กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายได้ตายไปหนึ่งนะครับและเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับ ทางฝั่งของกองกำลัง สหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองกำลังของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ได้ปะทะกันอีกนะครับและทำให้ ทางฝั่งของลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายได้ตายไปอีก สองคนนะครับสรุปแล้ว การสู้รบเมื่อวานนี้นะครับทางลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายได้ตายไปทั้งหมดสามคนนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับเมื่อวานนี้กองกำลัง บี ซี เอฟ ก็เลยตายไปสองนะครับบาดเจ็บไปสิบเอ็ด และลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายได้ตายไปอีก สามนะครับก็รวมกันก็ เยอะนะครับเมื่อวานนี้นะครับการสูญเสียของลูกน้องกบฏมินอ่องหล่ายและ กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ดี เอฟ บี ซี เอฟ นะครับขออภัยนะครับไม่ใช่ พี ดี เอฟ บี ซี เอฟ ครับตั้งแต่กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายเข้ามายึดอำนาจนะครับก็มีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับระหว่างกองกำลัง สหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู และ เค เอ็น แอล เอ กับ ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายนะครับไล่สู้รบกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ในพื้นที่กองพลที่ห้านะครับเข้าไปยึด ฐานที่มั่นของกองทัพพม่านะครับต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด มีวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ ก็กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายได้เข้ามาทิ้งระเบิดในพื้นที่กองพลที่ห้าครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ได้เข้ายึด ฐานของพม่าฐานซอเลท่านะครับซึ่งอยู่ ตรงข้ามกับ บ้านแม่สามแลบนะครับอำเภอสบเมยของจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับก็ ยึดฐานที่มั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่นั้นมาถึงวันนี้นะครับก็ยังมีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายก็เริ่มเปลี่ยนแผนนะครับก็ให้กองกำลังของหม่องซิตู่นะครับกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับเข้ามา ปะทะกับกองกำลังสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู มากขึ้นนะครับเนื่องจากทาง กองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับรบ ทีไรก็ไม่ชนะนะครับแพ้ตลอดนะครับนี่ก็วันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแผนให้ กองกำลัง ของหม่องซิตู่นะครับพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับได้เข้ามาปะทะกับกองกำลังสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู มากขึ้นนะครับ วันนี้นะครับก็มีนักวิเคราะห์ทางการเมืองก็มองว่านะครับ เป็นแผนการของพม่านะครับให้ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับไล่มารบกันเองนะครับ ถ้า พัง กองกำลังสหภาพกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ตายนะครับ ก็เป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ทางพังกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า พี ซี เอฟ ตายนะครับ ก็เป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ สรุปแล้ว ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายมันก็ไม่ตายนะครับ นี่ก็เป็นแผนการของ ทางกบฏมินอ่องหล่ายได้วางแผนมานะครับ พี่น้อง ก็อย่าผลักถึงกองกำลังของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ผมคิดว่าล่ะ ท่านน่าจะเข้าร่วมกันดีกว่านะครับ อย่ารับใช้ทางกบฏมินอ่องหล่ายอีกต่อไปเลยนะครับ มันก็ไม่จริงใจกับเรานะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ เผ่าพันธุ์ของเรานะครับ คนพม่าและพี่น้องชาวกะเหรี่ยงก็ คนละเผ่าพันธุ์กันนะครับ มันดอกใช้เราเท่านั้นนะครับ วันหน้า ถ้าหมดประโยชน์นะครับ มันก็ จะให้วางอาวุธและจับ ผู้นำกองทัพ เข้าไปขังคุกนะครับ ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ เช่นในรัฐกสินนะครับ กองกำลัง พิทักษ์ชายแดนของกสินนะครับ เคยรับใช้กบฏมินอ่องหล่ายนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ พี่น้องถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในรัฐกสินนะครับ ครั้งนั้นนะครับ ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายให้กองกำลังพิทักษ์ชายแดนกสินหรือว่า พี ซี เอฟ นะครับ ให้วางอาวุธให้กับกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายและ ยึดยุทโธปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะอาวุธปืนหรือว่าอาวุธหนักอะไรต่างๆนะครับ มันก็ยึดเอาไปจนหมดสิ้นนะครับ แล้วก็ จับผู้นำ กองทัพไปขังคุกนะครับ ก็เห็นไหมครับ ก็เคยมี ตัวอย่างมาแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ในพื้นที่รัฐกสินนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานของเราก็เคยมีมาแล้วนะครับ พี่น้องใน ในพื้นที่ กองกำลัง พี ซี เอฟ เจ็ดห้าแปด นะครับ นี่ก็เป็นลูกน้องเก่าของคนสาแล้วครับ กองทัพเมืองไต เอ็ม ที เอ ครับ นี่ก็ กองทัพพม่าเคย จับกลุ่มผู้นำ กองทัพนะครับ แล้วก็เอาไป ขังคุกนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ปล่อยตัวออกมาแต่แต่อย่างไรนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ ถ้าหมดประโยชน์เมื่อไหร่นะครับ มันจัดการเราแน่นอนนะครับ ก็อยากฝากไว้นะครับสำหรับกองกำลัง พี ซี เอฟ ต่างๆนะครับ วันนี้อยากให้ท่าน เข้าใจนะครับ อย่าเห็นแก่ผลประโยชน์ ของตัวเองนะครับ เอาชาติบ้านเมืองของเราเป็นใหญ่จะดีกว่านะครับ ก็มาช่วยกันกอบกู้บ้านเมืองให้ไล่มาปกครองตัวเองนะครับ ไม่ต้อง อยู่ภายใต้การนำของกบฏมินออนไลน์อีกต่อไปนะครับ ก็ขอบ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ สู้ต่อไปด้วยกันนะครับ ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมตลอดมานะครับ และวันนี้ก็สวัสดีครับ